โอเค สวัสดีครับ วันนี้วันจันทร์
โอเคสวัสดีครับนี่
วันนี้วันจันทร์ที่ 18 นะครับ หลังสงกรานต์มาดูกันนะครับว่าตลาดเป็นยังไง แล้วก็ตัวที่เราเล็งๆกันไว้เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ
ครับโอเคครับวันนี้เปิดทำการวันแรกหลังจากสงกรานต์นะครับ ก็มาดูสถานการณ์เป็นยังไงนะครับโอเคมางั้นเรามา อย่าลืมนะครับถ้าเกิดว่าคลิปนี้ดีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราได้ทำคลิปกันต่อไปนะครับมัน Satang Plan มุ่งมั่นนำคุณสู่อิสรภาพทางการเงินและภาคนี้เป็นภาคเกี่ยวกับ Invest การลงทุน จะวิเคราะห์หุ้นในเชิงเทคนิคในเชิงกราฟนะครับ งั้นมานะครับ
อ่า
เรามาเข้าแชร์หน้าจอกันก่อนสิครับ โอเคนะครับตอนนี้หน้ากราฟมาหรือยังครับ
นะครับ มาแล้วครับวันนี้
มาแล้วนะโอเคงั้นอัปเดตเซตกันก่อนเซตวันนี้เปิดตลาดมาเป็นยังไงบ้างนะครับเซตวันนี้ก็ เปิดลงพยายามจะดิ้นรนขึ้นนะครับพยายามดิ้นรนขึ้นแต่ขึ้นไม่ได้นะครับ
ครับ
มาดูซูมใกล้ๆจะเห็นว่า ลักษณะแท่งเทียนเนี่ยออกเป็นแท่ง แดง hammer แล้วก็มีหางทิ้งไว้ข้างบนมีทิ้งไส้ข้างบนแบบนี้
แดง ครับ
พยายามจะขึ้นแต่ขึ้นไม่สำเร็จ ซึ่งก่อนหน้านี้จะเห็นว่าหลังจากตั้งแต่ผ่านช่วงนี้ขึ้นมาผ่านช่วงที่ขึ้นไปยืนประมาณ
อืม
1,700 กว่าจุดนะครับ 1,700 กว่าจุดแล้วก็หลังจากนั้นก็เป็นขาลงมาตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ครับ วันที่ 5 เดือนเมษาเป็นต้นมาก็เป็นขาลงมาเรื่อยๆสำหรับตลาดนะครับ
วันที่ 5
ภาพเซตรวมนะครับตัวนี้ นะครับนี่คือเซตรวมของตลาด มูลค่าซื้อขายก็เบาบางครับวันนี้อยู่ที่ 64,000 ล้าน
อืม
64,000 ล้านแล้วก็ติดลบไป 6.28 จุด หรือ 0.37% ครับ ซึม
ซึมๆไม่เยอะ
ลักษณะของ ทรงกราฟคล้ายๆกับดาวโจนส์ของอเมริกาซึ่งเป็นตัวชี้นำตลาดอยู่พอสมควรในขณะนี้ก็ทรงเดียวนะ พักตัวซึมๆลงมาเหมือนกันดาวโจนส์ซึมๆกันมาหลายวันแล้วล่ะ และตอนภาคบ่ายก็ส่องดูฟิวเจอร์ดาวโจนส์ก็ ลบในทรงคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ใกล้ๆกับที่ตลาดบ้านเราลบนี่แหละครับประมาณนี้ นี่คือในภาพรวมของเซ็ต แต่ในการในภาพรวมเซ็ตที่ลงแบบนี้ก็มีหุ้นที่บวกสวนตลาดได้ไหมก็มาดูกันนะครับ อันนี้กลุ่มนักเรียนหุ้นของ Satang Plan รุ่นที่ผ่านมา ก็สอบถามว่าไหนๆขอเคลียร์อีกทีคำว่าไอ้หุ้นมารยาทงามหรือย่อสวยเนี่ยมันเป็นยังไง
เออหน้าตาจะเป็นยังไงครับ
ตกลง ลงกับย่อเหมือนกันไหมมาดูนะครับเรายกตัวอย่างของหุ้นย่อมาให้ดูกันสักวันนี้สัก3หุ้นนะ
อ่า
ในวันนี้ ที่นักเรียนหุ้นเขา อยากเห็นว่าสไตล์เขาเรียกว่า
ครับ
ทรงย่อแบบไหน ที่น่าเข้านะครับโอเค
<laughs> มาดูตัวแรกกันเลยนะครับ
มาดูตัวแรกที่
TNPC ครับ
TNPC นะ TNPC นะ TNPC นะครับนี่คือทรงย่อโอเคไหมครับ
ครับ
TNPC
อืม
เดี๋ยวถ้าเราเห็นภาพจาก ชุดนี้ลงมาขาลงนี่มา ตั้งแต่นี้โซนนี้ลงมาเลยทิ้งตัวมาเรื่อย ยาวเหยียบชุดนี้ไม่ใช่ย่อตัวนี้เรียกขาลง
อืม
ตัวนี้เป็นเทรนลงของเขา หลังจากนั้นก็เกิด big white ตัวนี้ครับ big white ตัวนี้ big white ที่นี้เกิดหลังจากที่มี divergence ละเกิด divergence ในโซนนี้ขึ้นมาแล้วก็เกิด big white คือแท่งเขียวยักษ์หลังจากนั้นก็พักย่อตัวลงมานะครับ มีหลุด low หน่อยด้วยและหลังก็ค่อยๆดึงขึ้นมา จากนั้น ย่อลงมาชุดนี้การย่อครั้งนี้ไม่หลุด low เดิมแล้วคือ low เดิมอยู่นี่เขาทำ higher low ขึ้นมาก็คือ low ยกสูงขึ้น จังหวะตรงนี้แหละครับที่ ขาหุ้นมันพักตัวลงมาแล้วไม่หลุด low เดิมแบบนี้เขาเรียกย่อครับ
อืม
แบบนี้ทรงนี้เขาเรียกย่อนะครับ งั้นทรงเนี้ยคนที่เฝ้าหุ้นตัวนี้อยู่ คือเห็นมันตั้งแต่ตอนนี้ใช่ไหมเห็นโซนนี้ก็เริ่มเฝ้าใช่ไหมเข้าไม่ได้เพราะมัน big white เหลือเกินตัวนี้เข้าไม่ได้
ใช่
พักลงมาอาจจะมีคนตัวนี้มันหลุด low ก็อาจจะไม่กล้าเข้าแต่พอมันเกิด big white อีกรอบแล้วมันย่อลงมาพอย่อชุดนี้ย่อไม่หลุด low เดิม
อืม
จังหวะแบบนี้แหละครับคือจังหวะที่
น่าเข้า
ตายย่อเขาจะเข้ากันโซนนี้เขาจะ buy on dip โซนนี้ พอเข้าโซนนี้เสร็จปั๊บ วันก่อนปิดตลาดเมื่อวันศุกร์ปะปิดตลาดสงกรานต์นี้วันไหนนะน่าจะศุกร์ใช่ไหม
น่าจะครับ
นี่ศุกร์หรือเปล่าจำไม่ได้นะวันที่เท่าไหร่วันที่
<chuckles> ผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน <chuckles>
นะก่อนปิดตลาดสงกรานต์นะนี่วันที่อะไรเนี่ยในแท่งนี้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 ใช่ไหม
วันที่ 12ครับ
วันที่ 12วันที่12นะวันที่12ใช่ไหม
ครับ
คือหุ้นเขาย่อตัวลงมาการย่อครั้งนี้เป็น higher low อีกแล้วไม่หลุด low เดิม พอย่อพฤหัสย่อวันที่11ลงมาเป็นแบบ แท่งแดงแท่งที่2เสร็จ วันที่12ก่อนปิดตลาดเขามีแท่งเขียวขึ้นมาแปะไว้ให้
อืม
แท่งหนึ่ง แปะไว้แบบนี้ครับทรงเนี้ย เป็นหุ้นย่อรอเด้งแล้วมีจังหวะย่อที่มีโอกาสจะรอเด้งกลับอีกแล้วเพราะย่อไม่หลุด higher low และเริ่มมีแท่งเขียวมาเป็นแบบนี้ วันนี้พอเปิดปั๊บเปิดกระโดดเลยนะเปิดกระโดดเลย เปิดกระโดดแล้วก็ขึ้นเลยนะครับท่ามกลางตลาดติดลบไป
ครับ
0.37% นะครับ ของ TNPC เองบวกมา 6% วันนี้
อืม
บวก 6% วันนี้ครับ งั้นนี่คือส่งหุ้นย่องั้นคนที่เล่นสไตล์ buy on dip เล่นหุ้นย่อเนี่ยครับก็ อาจจะเข้าเช้านี้เลยเข้าตอนเปิดตลาดเช้านี้หรือเข้าประมาณเย็นๆวันที่12เข้าประมาณปลายๆราคาโซนประมาณสัก 2.9 2. ตอนนั้นครับเข้าตอนนั้น
2.94ครับ
ประมาณนั้นหรือถ้าวันนี้ตอนเช้าที่เปิดตลาดมาอย่างไม่เปิดตลาดก็มีบางคนเข้าตั้งแต่โซนมาสัก3
อา
บาท 3.02 โซนนี้ประมาณ ต้นๆของแท่งเทียนเขียวตัวนี้ครับ
ครับ
นี่คือจังหวะของหุ้นย่อ งั้นถามว่า
โอ้
ด้วย ย่อแบบนี้ยังมีโอกาสไปต่อไหมเราเช็คที่ time frame ย่อยนะครับดู time frame 15 นาทีก็ได้ว่าเขา time frame เป็นไงนะครับ งั้น time frame 15 นาทีเห็นว่าเป็นเทรนขาขึ้นมาเห็นไหมเป็นเทรนขาขึ้นมาชุดหนึ่งละ
อาครับ
แล้วก็ย่อลงมาย่อไม่หลุด higher low ด้วย แล้วก็เริ่มสร้างฐานแล้วก็ส่งเขียวกลับขึ้นมาอีกคู่แล้วตรงนี้นะครับเห็นไหม เขียวเล็กตามด้วยเขียวใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งงั้นทรงแบบนี้ มีโอกาสจะไปต่อครับตัวนี้ในวันพรุ่งนี้มีโอกาสไปต่อครับตัวนี้
อืม
สำหรับ TNPC ครับ
โอ้โฮน่าเข้านะครับเนี่ย
นะครับ TNPC นี่คือทรงสายของหุ้นย่อตัวแรกนะครับ มารยาทงามย่อสวยตัวนี้มารยาทงามย่อสวยครับ
อือฮึ
ตั้งแต่เห็นแล้วเห็นตั้งแต่วันที่ 12 ตัวนี้ย่อสวย เช้าเปิดตลาดมาก็เฝ้าเลยตัวนี้นะครับ มัน
ครับ
ย่อสวยมารยาทงาม แล้วก็ ไม่ทำให้ผิดหวังไปได้ถึง 6% กว่าๆวันนี้ที่จริงก็ไปได้ on top สูงสุดไปถึงไปชนแนวต้านที่ประมาณเท่าไหร่เนี่ย
3.23
3.2 ใช่ไหมวันนี้
3.2 แถวๆนี้ครับ
ไปได้สู่ 3.22 โดยประมาณวันนี้ครับ ครับตัวนี้เดี๋ยวเช็ค quote อีกทีเดียว ใช่ไปที่ high ที่เท่าไหร่นะวันนี้ high เขาอยู่นี่ 3.22 ถูกแล้ว ขึ้นไปทำ high ที่ 3.22 นี่คือหุ้นย่อตัวแรกโอเคไหม
ครับ
นะครับ ตัวที่ 2 ตัวที่ 2 ครับ
ตัวที่2นะครับ SVOA ครับตัวนี้เราก็เคยดูกันไป 2-3 ครั้ง
ข้ามสายไปยังกลุ่ม SVOA ซึ่งเป็นสาย ค้าขายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์เมื่อสักครู่เป็นสายของพลาสติก
ครับ
ทรงคล้ายๆกันไหมทรงคล้ายกันไหม
เออคล้ายกันมากเลย
คล้ายกันนี่คือหุ้นย่อหุ้นย่อนี่แหละครับย่อมาไม่หลุด
2 อืม
higher low เห็นไหม higher low เขาอยู่นี่ แล้วเขาย่อลงมาไม่หลุดไม่หลุดเริ่มกลับขึ้นอีกแล้ว แบบนี้เริ่มกลับขึ้นอีกแล้วแล้วก็มี volume มาด้วย
วันนี้เปิดกระโดดเหมือนกันด้วย
มานะครับ ตัวนี้ก็เปิดกระโดดเหมือนกัน หลังจากที่ทำทรงเอาไว้เป็นทรงฮารามิเขาเรียกฮารามิไว้เนี่ยเห็นไหมมีแดงแล้วก็อุ้มเขียวเอาไว้คนอุ้มท้องฮารามิเป็น
ครับ
bullish ฮารามิ ย่อไม่หลุด higher low แล้วทำฮารามิแบบนี้ก็เด้งและขึ้นไปยืนเหนือ EMA 10 นะครับ EMA 10 ไว้เรียบร้อยแล้วสำหรับตัวนี้ ก็เช็ค time frame สั้นที่ 15 นาทีเขาจะพักหรือจะไปต่อ ขึ้นมาตลอดเห็นไหม
น่าจะไปต่อ
ขึ้นมาแล้วก็มาสร้าง base สร้างฐาน ซึ่งเป็นการสร้างฐานที่รอที่จะขึ้นไปต่อสำหรับตัวนี้ มีโอกาสที่จะไปต่ออยู่เหมือนกัน อาจจะย่อไว้แล้วพักตัวไม่หลุดประมาณ
อืม
ถ้าเป็น higher low ของ time frame 15 นาทีก็อยู่ประมาณโซนสัก 3.72 งั้นถ้าเขาพักตัวลงมาไม่หลุด
อือฮึ
3.72 เขา แล้วกลับขึ้นไปมีโอกาสจะกลับเป็นทำ high ต่อ เป็นขาขึ้นต่อสำหรับตัวนี้ และเมื่อเช็คไปยัง time frame day ด้วยแล้วก็จะเห็นภาพว่าตัว time frame day เนี่ย เป็นจังหวะ buy on dip อยู่ในขณะนี้นะครับ
ครับ
เป็นจังหวะไปแล้วก็ส่งขึ้นมายืนจ่อต้านมี volume รองรับแบบนี้ พรุ่งนี้ ตัวนี้มีโอกาสสูงเหมือนกันนะ ที่จะเปิดกระโดดข้ามแนวต้านขึ้นไป แล้ววิ่งต่อ มีสิทธิ์จะเปิดกระโดดข้ามแนวต้าน ซึ่งพวกขา day trade เล่นในรายวันก็ ส่วนใหญ่ก็จะเฝ้าหุ้นแบบนี้นะครับ
อืม
พวกที่มาส่งก็เรียกส่งจ่อต้าน ก็คือ buy on dip ไม่พอแล้วจ่อต้านด้วย เป็นการจ่อต้านที่ไม่แข็งแรง คือไม่ใช่แนวต้านที่แข็งแรงมากแนวเนี้ย
ครับ
มีโอกาสจะกระโดดข้ามได้ไม่ยากตัวนี้ครับ งั้นแนวต้านที่จะวิ่งขึ้นไปหาใน ต้านแรกก็เป็นโซนประมาณเนี้ยแถวแท่ง TNC จุด
4.16
16นี่ต้านแรกครับ ต้านแรกจะน่าจะต้านที่น่าจะพอปล่อยของได้อะประมาณนี้ แนวนี้ครับ ส่วนต้านที่เป็นต้านในคลื่นนี้จริงๆต้านคลื่นย่อยล่าสุดของเขาคือ อยู่ประมาณ 4.34 ครับนี่คือต้านของคลื่นนี้ของเขาครับ
4.34
จังหวะที่จะไล่เข้ามาตอนนี้ถ้าไปแล้วเนี่ย higher low ของเขายิงก็อยู่ประมาณโซนแถวๆนี้ครับประมาณ 3.2 ครับ higher low สำหรับ SVOA ก็คือ stop loss ประมาณ 3.20 นะ ก็เป็นหนึ่งในเนี่ยครับสายย่อที่ดูสวยอีกตัวหนึ่ง
อืม
มารยาทงามย่อสวยตัวนี้ย่อสวยครับตัวนี้นะครับ
โอเคตัวต่อมาครับ
ตัวต่อมาครับตัวต่อมาครับ
CPW ครับ
ครับ CPW นะครับ CPW นะครับ CPW นะครับ CPW เห็นว่า ทรงถ้าเป็นกราฟ time frame day ของเขาเนี่ย พักตัวมาแล้วก็เกิด divergence พอเกิด divergence เสร็จก็มีการเป็นไงครับ กลับตัวสร้าง
ครับผม
นะครับกลับตัวก็คือขึ้นแล้วก็ ย่อลงมาโดยไม่หลุด higher low แล้วก็ break high ขึ้นไปได้แล้วก็ย่อไม่หลุด higher low อีกแล้วแล้วก็
เอ๊ะ
เตรียมจะ break เตรียมจะเบรกก็เป็นหนึ่งในสายย่อที่มาสวยเหมือนกันตัวนี้
มีเปิด กระโดดหน่อยๆด้วย
งั้นถ้าซูมดูใกล้ๆก็จะเห็นว่าวันนี้เขาเปิดกระโดดแล้วก็ปิดเป็น hammer ทิ้งไส้ยาวไว้ข้างล่างข้างล่างแบบนี้
ครับ
บอกให้รู้ว่าไม่ยอมลงอ่ะ พยายามจะขายกดราคาลงแต่ก็ดิ้นหนีสู้กลับจนปิดเป็นบวกได้ นี่คือลักษณะของสายย่อ buy on dip อีกตัวก็ มีโอกาสจะไปต่อไหมตัวนี้เช็ค time frame ย่อย15นาทีดูนะครับ
ดู time frame ย่อยกันนะครับ
15นาที15นาทีก็ขึ้นเป็นเทรน้ขาขึ้นมาช่วงหนึ่ง
โอ
แล้วก็พักลงมาไม่หลุด higher low ไหมครับ
ครับ
แท่งสุดท้ายก็ทำเป็นแท่งเขียวเอาไว้แบบนี้ ก็มีโอกาสนะครับมีโอกาสที่จะ ไปต่อมีโอกาสไปต่อเหมือนกันครับตอนนี้ในวันพรุ่งนี้นะครับก็ แนวต้านนะครับตัวนี้แนวต้านแรกก็ใกล้ๆแล้วอยู่ใกล้ๆประมาณแถวๆ 5.95 เป็นแนวต้านแรกครับ
5.95 ใกล้แนวต้านแล้วนะครับ
ซึ่ง ใกล้แนวต้านแล้วซึ่งก็มีโอกาสที่จะทะลุต้านได้เลยในวันพรุ่งนี้นะ แต่ใครที่จะเข้าในจังหวะพรุ่งนี้ก็ต้องระวังแนวต้านนี้เพราะมันเคยชนไว้2ครั้งแล้วไม่ผ่าน
อือฮึ
เพราะฉะนั้นถ้าไปมาอีกครั้งหนึ่งต้องดูว่าถ้าไม่มีการแหย่ไส้หรือปิดราคาเหนือ 5.95 พอมาปะทะ 5.95 แล้วทำท่าถูกเทขายแรงกลับลงมาเนี่ย อาจจะเป็นสัญญาณที่ไม่ยอมไปต่อได้เหมือนกันนะสำหรับตัวนี้
ครับ ตัวนี้ต้องดูกันดี
จังหวะนี้เขาคือเป็นเริ่มต้นเทรนด์เป็นต้นเทรนด์ ที่จะจบการพักตัวรอบนี้ พอจบการพักตัวรอบนี้ด้วยการทำสัญญาณมี break high break low ขึ้นมาชุดหนึ่งแล้วก็ ถ้าเกิดรอบนี้เขาเบรกได้อีกครั้งหนึ่งก็จะถือว่าเป็นเทรนด์ขาขึ้นของรอบนี้เลย เพราะเป็นการยก high 2รอบ นะครับเป็นการ break high 2รอบก็คือทำ
ๆครับ
high 3ครั้งอะ break high 2รอบ งั้นนี่คือหนึ่งใน สายย่อมารยาทงามนะครับก็มีทั้งสาย
อือฮึ
TNPC ซึ่งเป็นสายของ กลุ่มพลาสติก SVOA ขายพวกอุปกรณ์ IT ใช่ไหม
ใช่ครับ
CPW จะขาย เหมือนจะเป็นขายพวก category หรืออะไรอุปกรณ์ของ
อา
iPhone Apple อะไรพวกนี้ครับ
อืม
แล้ว CPW นะครับซึ่งกลุ่มก็นี่สามสายย่อคือในกลุ่มวันที่ตลาดมันซึมๆแบบนี้วอลลุ่มซื้อขายไม่สูง หุ้นที่จะเริ่มมาก็จะเป็นกลุ่มพวกที่เป็นตัวเล็กๆ S Z M A I พวกนี้จะอยู่ในกลุ่มนี้ที่จะมากันแรงๆในตอนนี้
ครับ
นี่คือ3กลุ่ม3หุ้นนะครับที่ อยู่ในกลุ่มสายย่อวันนี้นะครับ ที่มาวันนี้ครับ โอเคนะครับ
โอเค สำหรับวันนี้นะครับก็หุ้นสายย่อก็ประมาณนี้
นะครับ
เนาะ
นะครับ ครับสายย่อตัวอย่างของหุ้นสายย่อดังนั้นทรงกราฟจะเป็นประมาณนี้ครับสายย่อครับ
อา <chuckles> โอเค นะครับ
ก็ข้อดีการซื้อหุ้นสายย่อคือมันอยู่ใกล้ stop loss ถ้าพลาดก็ขาดทุนไม่เยอะ อย่างตัวนี้ถ้าเข้าไป stop loss ก็อยู่ประมาณนี้ครับ5จุดเท่าไหร่เนี่ย
5.28 ครับ
5จุดประมาณ 5.25 ประมาณนี้
อา
5.25 ครับอยู่ประมาณนี้
ครับ
stop loss ประมาณนี้ครับ ถ้าเข้าชุดนี้นะ
ครับ
5.25 แนวต้านแรกซึ่งน่าจะผ่านได้ 5.95 คงคิดว่าน่าจะผ่านตัวนี้มีโอกาสผ่านสูง
อืม
ครับ นะครับนี่คือกลุ่มของสายย่อในวันนี้ครับ ท่ามกลางตลาดซึมๆย่อแล้วเตรียมเด้งขึ้นกันอยู่ในตลาดซึมๆแบบนี้ครับ
<chuckles>
นักลงทุนมือใหม่ ทุนไม่เยอะเล่นไม่หนักมากนะครับหาค่ากับข้าวบ้างหาค่าน้ำมันรถบ้าง กลุ่มนี้พอได้เข้าได้ครับ
อืม
นะครับ
ครับก็ จะเข้าก็ต้องดูกันดีๆนิดหนึ่งนะครับก็สำหรับวันนี้
นะครับ ครับ
สายย่อก็ ประมาณนี้ใช่ไหมครับอาจารย์
ครับนี่เป็นตัวอย่างของสายย่อนะครับนะครับส่วนอาจจะมีคำถามบางคนว่าเฮ้ย
3 ตัวพอ <chuckles>
แล้วเราจะเฝ้าสายย่อได้ตั้งแต่เมื่อไหร่ติดตามกันคลิปหน้าอีกทีนะครับ
อา
ว่าเราเฟ้นหาหุ้นสายย่อกันตั้งแต่เมื่อไหร่มาเฝ้ารอมันย่อกันอยู่นะครับ
ครับ
แต่สำหรับนักเรียนรุ่นที่เรียนกับทาง Satang Plan เรียบร้อยแล้วก็จะรู้ว่าจะเฝ้ายังไงจะเฟ้นหามาจากไหนจะสแกนหุ้นยังไงจะรู้กันตอนนั้นนะครับ
อืม โอเคครับ
ก็วันนี้ก็เบาๆช่วงตามตลาดซึมๆเราก็วิเคราะห์กัน ให้ดูตัวอย่างหุ้นสายย่อกัน3ตัวนะครับ
ครับ
นะครับก็
นะครับก่อนจะไป
เพื่อนๆที่มีข้อสงสัยใช่ไหม
ใช่ คอมเมนต์ไว้ได้ครับ
ใครสงสัยสนใจก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยว่าอยากจะวิเคราะห์หุ้นตัวไหนให้นะครับในช่วงนี้นะครับ
ครับ
อยากรู้แนวโน้มทางไหนอย่างเดียวที่ห้ามถามที่ตอบไม่ได้คือซื้อตัวไหนดีละวันนี้ไอ้นี่ไม่ต้องถามนะ
<laughs>
<laughs> ตอบมาในช่องโดนปิดเลยครับ <laughs> ให้มันผิดกฎกลตนะเก่งมาก
<chuckles> เดี๋ยวกลตเล่นงานนะยุ่งเลย <chuckles>
นะครับ
นะครับ
นะครับโอเคครับ
โอเคก่อนจะไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์
กด Subscribe
ให้เป็นกำลังใจด้วยใช่
แล้วก็เป็นกำลังใจพวกเรา Satang Plan นะครับมุ่งมั่นนำคุณสู่อิสรภาพทางการเงินแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ